สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีนะคะ Merry Christmas นะคะ ก็ปีนี้เรามาทักทายเพื่อนด้วยวันคริสต์มาส ก็ที่ต่างประเทศช่วงนี้หิมะลงนะคะ แล้วก็อากาศหนาวนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ต่างประเทศแล้วนะคะ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ประเทศไทย แล้วก็ทุกคนที่ติดตามเราเนาะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตาม แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงเนาะ ก็วันนี้เราสวัสดีปีใหม่ แล้วก็ Merry Christmas ก็ปีไทยก็ 2567 นะคะ ปีต่อไปเนาะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้รักกันและในปีต่อไปก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรมากเนาะ เพราะว่าเราพูดไม่เก่งนะคะ ช่วงนี้สุขภาพร่างกายเราก็ถามว่าแย่ไหม ไม่ได้แย่นะคะ แต่ก็ยังป่วยอยู่นะคะ ก็หลังจากปีใหม่เราก็ต้องไปที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ทุกคนที่ติดตามก็คงรู้ว่าเราป่วยอยู่ ซึ่งโรคนี้มันก็หายยากนะคะ แล้วก็ต้องการกำลังใจ คือทำจิตใจให้เข้มแข็งนะคะ ถ้าใครป่วยเป็นโรคนี้ก็ขอให้สู้ๆนะคะ ตั้งจิตให้มั่นแล้วก็สู้ไปนะคะ จนกว่าจะถึงวันนั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสู้นะคะ ส่วนเราก็สู้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่ามันจะร้ายแรงแค่ไหนหรือว่ามันจะแพร่กระจายแค่ไหนนะคะ วันนี้เราก็สู้นะคะ ก็ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ทำวิดีโอนะคะ ช่วงที่เรากลับไปเมืองไทยเราก็ทำบ้างเนาะ แต่ก็ด้วยที่ร่างกายไม่ค่อยจะสบาย ก็พอจะทำวิดีโอได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคน แล้วก็ พี่ๆน้องๆป้าๆน้าอาที่ดูอยู่ก็ขอบคุณมากนะคะ วิดีโอที่เราทำขึ้นมานี้ก็เพื่อ ให้ทุกคน เก็บไว้ดูนะคะเผื่อวันนั้นเราไม่อยู่แล้ว หรือ ไว้ดู ตอนว่างๆนะคะคิดถึงก็ดูนะคะ ก็ คิดถึงทุกคนนะคะขอบคุณและกำลังใจทุกๆคนนะคะ Merry Christmas นะคะ ก็ไปดูคลิปที่ต่างประเทศเลยนะคะก็เราจะ ถ่ายมาได้ไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะคะอาจจะลบถึง8นะคะก็ อากาศหนาวมากนะคะแล้วก็ผสมกับร่างกายไม่ค่อยจะโอเค ก็ถ่ายได้บ้างนะคะ ก็ ไปชมคลิปกันเลยนะคะแต่ว่า อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ Merry Christmas ตอนนี้เราก็ออกจากบ้านนะคะ เพื่อจะไปขึ้นรถเมล์เนาะ ก็จะพาทุกคนมาเข้าไปในเมือง ไปดูต้นคริสต์มาสนะคะ ช่วงนี้อากาศ หนาวนะคะ จะสังเกตเห็นว่ารอบๆจะมีหิมะมากเลย แล้วก็รถเมล์ก็จะวิ่ง ไป กับหิมะ เราก็จะนั่งรถเมล์ไปนะคะ แล้วก็ ถ่าย ข้างทางไปให้เพื่อนดูแล้วก็ พี่ป้าน้าอาดูนะคะว่าเราอยู่แบบไหน ก็ช่วงประมาณอากาศประมาณหนาวแบบนี้ก็จะประมาณ 2-3 เดือนนะคะที่หิมะก็ตกลงมาเรื่อยๆ ที่นี่อยู่ก็ ทำมาหากินปกตินะคะไม่ได้คิดว่าอากาศหนาวแล้วจะอยู่บ้านนะคะ ทุกคนทำงานอยู่ที่ต่างประเทศด้วยความ เหน็ดเหนื่อยนะคะ แล้วก็ ความหนาวความเครียดนะคะ ฉะนั้นทุกคนกลับไปเมืองไทยก็อาจจะไปผ่อนคลายนะคะ ช่วงนี้รถเมล์วิ่งเร็วนะคะแล้วก็จะสังเกตเห็นภูเขา มีหิมะตก หิมะขาวไป ตามข้างทางนะคะ ก็เพื่อนคนไหนที่ยังไม่เคยมาต่างประเทศก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับที่จะมาเที่ยวต่างประเทศเนาะเพราะว่าอากาศที่นี่จะไม่ปกตินะคะ บางครั้งก็หนาวมาก ถึง-10นะคะ แล้วก็ลมฝนนะคะ ช่วงที่เรานั่งมานี้ก็ ไม่ค่อยจะมีรถนะคะเพราะว่าเป็นช่วงเช้านะคะ เราออกมาทำงานเช้านะคะที่จะเข้าไปในเมืองเนาะ จะใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะ โดยการที่เรานั่งรถจากที่พักนะคะเข้าไปในเมือง เพื่อจะ ไปซื้อของหรือไปทำงานนะคะแต่บางคนก็ไม่ได้อยู่ในเมืองเสมอไปนะคะ ตอนนี้เขาจัดงานคริสต์มาสนะคะ ก็ยังเข้าไปดูไม่ได้นะคะ ก็ วันนี้เขาก็เปิดนะคะ ก็ทุกคนก็อาจจะเข้าไปดูแต่วันนี้เราไม่ได้เข้าไปดูนะคะเพราะว่า เราไม่ค่อยสบายนะคะก็ ต้องกลับมาที่บ้านนะคะ แล้วก็มาทำอาหารมาพักผ่อนที่บ้านนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงในเมืองแล้วนะคะ ในเมืองก็ ผู้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ก็มีหิมะ ตก ในเมื่อเช้าเมื่อคืนนะคะก็ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินทาง รอบๆดูบริเวณรอบๆเมืองนะคะว่า บริเวณที่เราจะไปซื้อของเนี่ยเราจะไปซื้อตรงไหนหรือว่าเราจะไป แถบไหนดีนะคะตอนนี้เรามาถึงที่ซื้อของแล้วนะคะ ก็ในห้างนะคะ มีพวกเนื้อหมูนะคะ สารพัดเนื้อนะคะในร้านนี้นะคะ มันอยู่ในห้างนะคะที่เราจะซื้อนะคะ ก็ราคาก็แล้วแต่ ไอเนื้อที่เราจะซื้อเป็นพวกผักพวกปลาหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบกินอะไรเนาะตอนนี้เขากำลังหั่น แลมนะคะ ช่วงนี้เขาก็ จะมีขายพวก ของขวัญอะไรเงี้ย ก็ดูไปเรื่อยๆเนาะเพื่อน เนี่ยของเยอะแยะ แล้วแต่นะคะของตกแต่งคริสต์มาสเนาะ ต้นคริสต์มาสบางครั้งเขาก็ลดมากเลย 50% ครึ่งนึงนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าคนเขากำลังจะซื้อกัน ก็มีลดแล้วก็ หลังจากที่ว่าคริสต์มาสเสร็จแล้วเขาก็จะลดอีกทีเนาะ เขาก็จัดอย่างสวยเลยเนี่ย เขาก็ห่อของขวัญฟรีนะ ก็ ห่อ ของขวัญแล้วก็ ขายของนะคะ ช่วงคริสต์มาสนะ ช่วงนี้เขาก็ เงินกำลังแพร่สะพัดเนาะ เหมือน ที่เมืองไทยก็เหมือนกันนะคะ ก็คงจะจัดเหมือนกันนะคะ ก็จะมีคึกคักเนาะ ช่วงนี้ เราก็เดินชมแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อน ชมไปพร้อมๆกับเรานะคะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราก็มาซื้อของขวัญแล้วก็ เดินชมผู้คนว่าเขาซื้ออะไรกันบ้าง เขาทำอะไรก็ ลองดูนะคะ ช่วงคริสต์มาสเนาะ แต่ถ้าเกิดวันช่วงคริสต์มาสจริงๆนะคะ เขาก็จะหยุดกันพักผ่อนนะคะ เขาก็จะไม่ ทำงาน ก็จะหยุดนะคะ พักผ่อนอยู่ที่บ้าน เยี่ยมญาติ เยี่ยมครอบครัว อยู่กับครอบครัวนะคะ แล้วเขาก็จะหยุดอีกทีในวัน ปีใหม่ ต้นคริสต์มาสที่นี่จะสวยมากเลยนะคะ ประดับประดาด้วยของตกแต่ง แล้วหลังจากนั้นเราก็เดินรอบๆบริเวณ รอบเมืองอีกที ก็ คงจะ กลับแล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็ต้องมานั่งรถเมล์กลับบ้านเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องมา ผ่านตรงจุดที่เขา ทำคริสต์มาสกันนะคะ ตอนนี้เราก็ เดินทางกลับแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่เมืองไทย มีความสุขนะคะ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ สวัสดีปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข